สวัสดีค่ะเมื่อนี้เขากลับมาฮอดแล้วนะคะ บ้านอาณาจักรไฝไฝทองพะนะ
ไฝทองสตรี
แพรวพราวแสงทองฟินแลนด์
ค่ะแสงทองฟินแลนด์นี่ค่ะบ้านหลังไม้เพิ่นหลังบักใหญ่พี่น้องค่ะอลังการแห้งไปอีหลาผ้ายางออมไปเบิ่งทางพุ่นดู
ว่ามันคอนโด
อู้หลังใหญ่คักพี่น้อง บ้านเพิ่นอยู่บ้านหินเหล็กไฟค่ะ
บรรยากาศก็ดีพุ่น มีธงหนองควงหน้า
บ้านหินเหล็กไฟอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
อันนี้รถบัสเรานะคะ
อันนี้เป็นรถบัสของหมอลำเสียงวิหคค่ะ นี่ละบ้านที่บอสนกอันส่งดอกไม้มาขึ้นบ้านไม้เพิ่นนี่นะ
เบิ่งแต่ซ้ำนี่
ส่งช่อดอกไม้มาแสดงความยินดีน้ำเพิ่นอยู่ค่ะบอสนกกับบ่ได้มาอุ้ยเบิ่งแต่ทางหลังก็ใหญ่คักเนาะเคเนาะ
อ๋ออันนี้ทางหน้าหรือทางหลัง
ทางหลังหรือทางหน้านี่เค ตี
อันนี้ทางหน้า
นี่ประตูทางเข้าแม่นบ่
แม่น
อันนี้บ้านนาริตะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาใหญ่เขาเขาบ่นี่
มื้อนี้เฮามางานนาริตะไลฟ์นะครับบ่ได้เข้าแล้วจะเข้าไปจังไดบ้านเพิ่นกระดอกกระเดียเฮาก็ไล่เบิ่งบรรยากาศรอบๆซื่อๆค่ะเบิ่งดูพี่น้องนี่อยู่ติดธงหน้าบรรยากาศดีๆค่ะ
เห็นแค่ซ้ำนี่บริเวณพื้นที่แค่นี้นะคะ ต้องเข้าไปข้างในค่ะ
แมนเลิกกลับไปข้างในอีกค่ะพี่น้อง ตอนนี้มีเสียงเพลงแต่เป็นเพลงแสดงสดไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ไม่เป็นไร ถึงแล้วนี่ไงนาริตะคาเฟ่
นี่ไงคะมีป้ายนาริตะคาเฟ่ด้วยค่ะ น้องนาริตะก็กำลังเป็นตาหักเป็นตาแพงเพิ่นไปออกไล่สดน้ำเหมือนบอสนกอยู่ ไล่สดหมอลำเสียงวิหกอยู่ อู้แต่ยางอ้อมกำแพงกับเมยแล้วเนาะเคเนาะ วันนี้น้องน้อยนะคะ
อีกอีกหนึ่งไฮไลท์จะพามาดูจะพามาดูห้องน้ำบ้านหมอลำ
ไปดูสิคะ
ไปดูห้องน้ำบ้าน
ไปดูห้องน้ำบ้านหมอลำแสงทองฟินแลนด์ค่ะแพรวพราวแสงทอง
เพราะว่าปกติโดยทั่วไปแล้วห้องน้ำหมออัน ห้องน้ำบ้านหมอลำมันจะไม่ใช่แบบนี้ไง
แน่
เออมันมันมันจะเป็นแบบว่าคือจังคือจังห้องน้ำบ้านธรรมดาไหม
เออ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบ
ไปเบิ้งไปเบิ้งห้องพักขออนุญาตเพิ่นท้ายห้องพักเพิ่นน้ำนี่ นี่ห้องพักอันนี้เป็นห้องพักศิลปินน้องๆแดนเซอร์แม่นบ่ล่ะพี่น้องเบิ้งเป็นแถวยาวเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณน่ะ เป็นสองฝั่งสองฝั่งมันบ่ขี้ สองฝั่ง นี่เครื่องซักผ้า ไหนห้องน้ำอยู่ไหนคะ อันนี้ห้องน้ำพี่น้อง อุ้ยแล้วบางห้องเขาเจะมีแอร์ทุกห้องเลยพุ่นน่ะ
เขาติดแอร์ทุกห้องนะห้องพัก
ติดแอร์ทุกห้องแล้วก็ใส่มิเตอร์นะคะเสียค่าไฟเองแม่นบ่ล่ะ นี่เพิ่นติดแอร์ทุกห้องเลยไหนห้องน้ำป้า ดพี่น้องค่ะ
ห้องน้ำ
อลังการฮอดห้องน้ำค่ะ
ว่าแม่นห้องน้ำปั๊มน้ำมัน
เอออลังการคักอลังการฮอดห้องน้ำ พุ่น
นี่
สะอาดสะอ้านพร้อมเด้อ
สะอาดด้วย
พี่น้องขาพุ่นน่ะ เอาผ้าซอกเข้าทุกซอกทุกมุมเอาโลดบัดนี้เอา
เอาเสร็จแล้วเขาก็สิเลี้ยวออกไปไปเบิ่งคาเฟ่เพิ่น
เออ คาเฟ่
คาเฟ่
ไปดูคาเฟ่
เพิ่นมีคาเฟ่
มื้อนี้ให้น้องน้อยเป็นไกด์นำเที่ยวอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
นี่จ้า
อันนี้คลิปนี้สิลงทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องนี่ไง โอ้ย
บรรยากาศ
คาเฟ่ก็หมายถึงว่ามันเป็นร้านอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะร้านอาหารเล็กๆเป็นแบบว่า
อืม
นั่งจิบชาจิบกาแฟ
ใช่ คุณน่ะ โอ้นี่ดิต้นอันนั้นที่แม่ซื้อต้นแม่ซื้อต้นละห้าสิบบาทพุ่นเด้นี่
นี่บอก
ต้นน้อยมันน่ะเบี้ยน้อยๆมันน่ะเนี่ย
อ๋อ
สนไล่ยุง นี่แม่ซื้อสองต้น
นี่ค่ะ
ยังไง ค่ะ
ปุ่นปุ่นปุ่นมอง
ไปไปออมไปพี่อยากอายเพิ่นเพิ่นมีลูกค้า
มองนู่นคือจังเพิ่นสิเฮ็ดไอ้
เออ
อันนั้นเด้
อันนี้เป็นคาเฟ่นะคะ เอามันต้นใหญ่ปานนี้ต้นนี้ว่ามันบ่ต้นใหญ่ปานนี้
ต้นใหญ่
นี่ไหม
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
เออแม่ละปลูกใส่กระถางเสยนี่แหละของแม่ซื้อสองต้น
อันนี้ก็จะเป็นโดม ไลฟ์สดนะคะ
โดมไลฟ์สดนะคะแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้อง
คุณฟังคุณคือจังเพิ่นสิเฮ็ด อันอหย่างเกาะที่พักเหรอ
เป็นเป็นเป็นห้องให้คนให้ลูกค้ามาเช่าหรือว่าเป็นห้องให้อันทีมงานอยู่ค่ะ
อันเป็นห้องให้ลูกค้าเช่าจ้ะ
ให้ลูกค้ามาเช่าอยู่อ๋อ
แม่นจ้ะเราเวลามีงานจังซี่เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นมาเพิ่นก็มาเช่าอยู่นี่เลย
อ๋อขอบคุณนะคะขออนุญาตถ่ายในเด้อจ้า
ถ่ายเลยจ้าถ่ายได้ค่ะ
อืม
ไปไปเบิ่ง
ไปเบิ่งค่ะไปเบิ่งอุ้ยบรรยากาศแม่พี่น้องอยู่ติดทุ่งนาเลยเบิ่งดู
เงินน้อยๆเป็นส่วนตัวนี้
อู้เขากำลังเขียวงาม สวัสดีค่ะพี่อ้อนสวัสดีค่ะ เบิ่งเบิ่งเขากำลังเขียวแม่ถือปุ๋ยแม่งามคักพี่น้อง เบิ่งดู <coughs> ป๊าดเป็นตาอ่อนซ้อนแท้
อุ้ยบรรยากาศ
อืม
เลิศมาก
เบิ่งเนี่ย
ตื่นเช้ามาแล้วก็ขึ้นไปนั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศ
อืมมีร้านกาแฟพร้อมสั่งกาแฟไปกินเทิงนี้ก็ได้เนาะ
แมนค่ะ บรรยากาศ
สวยงามอีหลี พุ่นน่ะอยู่เทิงดาดฟ้าเทิงดาดฟ้าก็สิมีเก้าอี้มีโต๊ะนั่งเล่น นั่งจิบกาแฟ ชิลๆเออๆๆๆเข้าไปได้อยู่บ่นั่น
ได้ก็จ้ะ เป็นแค่ตะเกียงแก้ว
<laughs> อืม พุ่นน่ะเบิ่งดู ความสวยงามความอั่นคิคุของนาง
เพิ่นเฮ็ดดีเด้อเนาะ
อืม อ้าวอันเด็กน้อยในหั้นแม่นน้องอันอันนั้นบ่บ่แม่นดอกเนาะ
ผู้ใด
ลูกลูกค้าหรือว่าลูกสาวเพิ่น
ลูกค้า
ลูกค้าเนาะอืม
ใช่
พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งภาพรวมๆเบิ่งดูพุ่นน่ะ อันนี้อันนี้อันนี้คือบ้านคืออาณาจักร แต่มองมองโกดังเพิ่นเธอเห็นบ่ที่เฮาขี่รถไกลมาน่ะโกดังเก็บของเพิ่นมีอีกต่างหากเด้อยู่ทางเข้าบ้านพุ่นโซนพุ่นเด้
บ่
เป็นโกดังเก็บสินค้าของเพิ่นเลยเด้
โอ้
โกดังเก็บสินค้าของนาริตะ
เพิ่นขายอันสินค้าพร้อม
นาริตะแบรนด์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นสิแหม อืม
มีฮอดสัตว์อันตกปลา
ต้นไม้จังซี่ซุมนี้ก็ต้นไม้ใหญ่ซื้อมาแบบต้นใหญ่ๆมาเลยเนาะต้นกะยอมต้นอันนี้ต้นอันนี้ต้นกะยอม
พอรากมันติดไปหม้องใดมันก็แตก
ต้นบักหว้า เออ แม่นหยังต่อรถแมคโครอิหยังรถแมค <laughs> รถแมคโครน้อย อืม โอ้ยสะออนจะเป็นดวงเพิ่นดีนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าดวงสมพงษ์กัน ดวงสมพงษ์คู่คู่สร้างคู่แปลงคู่สร้างคู่สม เออคู่สร้างคู่แปลงคือจับคู่ถูกต้องแหมล่ะ อืม
ตอนเจ้าของอยู่เพิ่นเนี่ย
ก็จังว่านี่แหล้วสะออนหมดซุแนวก็จังว่า เราสถานที่ก็สถานที่ก็ดีพร้อมแหมนี่แหม อืม เอาแน่อย่าปากของเจ้าของก็ดีไปอีกแบบหนึ่งของเฮาก็อยู่นั้นอยู่ในกลางบ้าน
คนละรูปแบบ
<laughs> มันคนละรูปแบบของเฮามันอยู่กลางชุมชนของของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นอยู่ติดทุ่งนาเพิ่นก็ขยายได้พี่น้องนี่เดี๋ยวอีก สี่ห้า ปีบอสนกเฮาก็ไปขยายข้างนอกดอก ซื้อไว้สิบสี่ไร่พุ่น <laughs>
สีม่วงนะ สีม่วง
ยังเหลือหม้องปลูกสร้างอีกบักหลายเลยเดะนี่ ยังเหลือพื้นที่ปลูกสร้างอีกหลาย ไส
กลางซา
อืม สร้างอันรีสอร์ทได้อีกเป็นสิบสิบหลัง เพิ่นเฮ็ดเป็นวงใหญ่ก็ได้คันเพิ่นสิเฮ็ดใหญ่แบบวงหมอลำใหญ่คือเฮาจังซี่คือระเบียบคืออั่นศิลปินผู้ไทยคือเออเพิ่นเป็นหมอลำซิ่งมาแต่ใดเพิ่นก็เฮ็ดมันก็ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเด้อล่ะสำหรับฉันเด้
แต่ว่ากับว่าแน่เด้เพราะว่าเริ่มเริ่มมีใส่ชุดเพชรชุดหยังแล้ว
เออเพิ่นก็ลำเป็นเป็นเรื่องก็ได้ เห็นบ่คันซานเหล้าเพิ่นก็ยังลำเรื่องได้ซานเหล้าก็เป็นลำซิ่งแต่ว่าเพิ่นก็ลำเรื่องได้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะโดนๆได้ถ่ายคลิปลง YouTube ไปพี่น้องเบิ่งเทื่อนึงค่ะพี่น้องอย่าถิ่มอย่าป๋าแม่ใหญ่ไฝเด้อเบิ่งให้คือเก่าคลิปนี้เป็นคลิปของน้องเคลที่นะคะทับทิมกรอบนะคะพาพี่น้องเดินชมอาณาจักรผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แสงทองแพรวพราวแสงทองยางอ้อมเลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ยังอีก
ยังบ่ได้แต่คืน
เมื่อข้าจะเข้าไปเหมือดบ่ได้พี่น้องมันเป็นอาณาเขตของเพิ่นบ่อยากลุกล้ำเข้าไปอันนี้เฮาเบิ่งได้แต่เพียงภายนอกบ้านสองหลังนั้นบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะมันเข้าเออหลังคาสีส้มก็สิเป็นบ้านหลังเก่าเพิ่นเนาะหลังใหม่ก็ฝากถัดไปอีกหน่อยนึง
แมนเขตส่วนตัวเพิ่น อันหลังคาสูงสูง แมน อืม
นะคะสำหรับคลิปนี้แม่ไฝขออนุญาตลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจค่ะอย่าลืมติดตามไฝทองแฟนเพจไฝทองเสียงวิหคแล้วก็ศิลปินหมอลำเสียงวิหคสู่ผู้สู่คนแล้วก็ศิลปินของแสงทองฟินแลนด์นำเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย